สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จากช่องชอช้างมิวสิก Official ช้างสามเพจเช่นเดิมครับมื้อนี้ นะในตอนดึกๆครับตอนดึกๆ หลังจาก เช็คดอกลำโพงครับหลังจากเช็คดอกลำโพงเป็นยังค่อยเช็คก็ดี มันเป็นแปลกๆนะพี่น้องว่าไปแห่แล้วมันดังเป็น แปลกๆหูไหม ว่าดอกลำโพงขาดท่าน ก็เลยก็เลยออกออกเช็คเบิ้งครับก็เลยพากันเช็คเบิ้งดอกลำโพง เนี่ยครับถ้าถ้าหูว่าแปลกหูเนี่ยต้องต้องเช็คได้พี่น้องต้องว่าแปลกแปลกหูเพราะว่าเขาเปิดทุกมือ เขาเขาต้องเช็คเบิ้ง ว่ามันเป็นอีหยังคือคือผมแห่เนี่ยมา จากออกพรรษามาเนี่ยก็ร้อยกว่างานแต่ในพรรษาพุ่นแหละครับก็ร้อยกว่างานแล้วร้อย มันร้อยห้าสิบร้อยหกสิบงานเลยหรือ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งว่าว่าเป็นยังไงดอกลำโพงหลังจากที่รื้อออกมาแล้วแล้ว เนี่ยครับเบิ้งที่พาพี่น้องไปเบิ้ง แล้วก็ ต้องได้เอา power ลงแบบนี้ แล้วบัดที่นี่ กะพากันลื้อของออก แล้วเป็นกลับมาเป็นตัวตัวใต้สุดแบบที่เนี่ยพี่น้องเป็นตัวใต้สุดเป็นแถบใต้สุดเลย ว่าดอกลำโพงขาดบ้าดอกลำโพง มันคือที่ขาดได้ สันดอกว่า เช็คเบิ้งกับ กับอันตัวอื่นก็ดีๆอยู่มันมันคือที่ขาดได้ตู้เนี่ย บัดที่นี่ บัดที่นี่ก็เลย เลยพากันแกะเบิ้งครับว่าแกะเบิ้งว่ามันเป็นตู้นี่ ไม่ยังให้ยัง
ฮะ
ให้ยังไม่ต้องถอดไป
นี่ปะ
อืมไม่ต้องถอดไปเดี๋ยวเอาเอาอย่างมันคือเก่าละบัดที่นี่อีให้พี่น้องเบิ้งครับเดี๋ยวเปิดแฟลชจังหน่อยกัน พี่น้องยังอีเหลียวเห็นอ่ะจริงเอาให้พี่น้องมึงดู เพราะมันเป็นยังไง อันนี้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 ว่าแม่นดอกลำโพงขาดเนี่ย ที่มันบ่ดังเนี่ยเอาเบิ้งเอาให้พี่น้องเบิ้ง เห็นยังพี่น้อง เห็นยัง
นี่ครับ
อืม
สภาพ
โอ้สาหัสสากันนี่ดีแล้วพี่น้อง
อ่าสายสะดือสายยังยังครบอยู่ครับหนวดกุ้งยังครบ
แสดงว่าบ่ขาดดอกลำโพงบ่ขาด
หนวดกุ้งยังครบอยู่ครับแต่
น็อตขาดครับ
นี่ครับ
นี่ครับเช็คเบิ้งดีๆครับของของของพี่น้องขนาดขนาดของ
น็อต น็อตหลุด
ปรมาจารย์เนี่ยยังเป็นจังซี่เหรอ ที่ว่าเฮ็ดดีเติบอยู่เด้
อันนี้
โอ้ย
บักขาด
บ่ขาดดอกลำโพงดีอยู่
แต่ว่า แต่
นี่ครับพี่น้องให้ให้ให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันว่าเป็นจังซี่แหละ โอ้ยเป็นก็มาเป็นตู้ใต้เป็นหมู่แล้วตู้หม่อง power อยู่พร้อมนะครับได้รื้อใหม่ได้รื้อเฮ็ดใหม่เลยนี่ ตอนแรกว่าที่บ่มั่งเด้ครับพี่น้องตอนแรกสร้างสิ่งว่าที่บ่มั่ง ว่ามันมีปัญหาแหละว่าที่บ่มั่งผมแปลกหูไหม มันว่ามันไปซื้อกัน ผมไปซื้อยาสูบจากข้าวกันเด้อท่าน ไม่ ผมก็ล่ำ power ลงเบิดเทียบในแถบนี่แหละผู้เดียวยกลงพุ่นละ ยกลงกันไรถามันน่ะ วันนี้นี่มาก็ได้มั่งด้วยบัดนี้เห็นบ่
ที่มากแล้วรู้มันนั่นเราอะ
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับเนี่ยเบิ่งกันจ้าๆเลยว่า เอ่อรถชอช่างเนี่ยรถเทียก้านกล้วยเนี่ยใส่ลำโพงรุ่นใดอ่าผมที่ให้เบิ่งความเลยว่า หลายคนก็ว่าผมใส่ว่าเจ็ดนิ้วว่าหกนิ้วอย่างเนี้ยได้ยินเสียงว่าห้อยหกนิ้วห้านิ้วว่าหกนิ้วว่าเจ็ดนิ้วอ่าเบิ่งครับ ว่าที่เป็นร้อยจากนิ้วอ่าเดี๋ยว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 มามาลุ้นน้ำกันว่าเป็นร้อยจากนิ้ว นี่ครับ ลำโพงช้างออดิโอนี่แหละลำโพงช้างออดิโอนี่แหละบนลำโพงอันอื่นหรอก นี่ครับ อ่าลำโพงนี่ใส่มันตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาพุ่นนะครับนี่ นี่เบิ้ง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 ครับเบิ้ง นี่ครับเป็นลำโพงตัวนี้ครับ พี่น้องให้พี่น้องโอ้มันจะโดนเลยสิ่งมันหอยลงจะโดนเลยเนี่ย มันต้องหอยลงจะโดนแล้วนะ น็อตขาดมาลาดสัตว์ชีเลย เนี่ยห้อยมันหะจนเหลี่ยมเบิดเนาะพี่น้อง
โอ้มันก็หนักเนาะ
หนักหัวว้างคือจะโดนแล้วเนี่ยนะ ซ้อมมึงอ่ะ ว่าแล้วว่ามันคือดังคอยแท้ท่านดอกมันดังบ่สัญญาณ ดักว่าบันไดท่านดอกมันห่วงนั่งอยู่เข่งอยู่ดอกพวงเข่งดีอยู่ว่ะ
พอได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับ ร้อยห้านิ้วครับร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อนครับนี่ร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อนรุ่นขายดีครับรุ่นนี้ คนสั่งหลาย ใส่ดีครับใส่ดีดังดีพร้อม ทนพร้อม โอ้กกติอยู่ว่าบาปแต่ก็ บ้ายังว่าอยู่มันที่ขาดไว้เทท่านดอก เอาลองบ่เค้กเบิ่งครับอีขาดบ่ ตีดนานบ่ขาด น็อตขาดซื่อๆสุดยอด นี่ครับ ดอกลำโพง ดอกลำโพงเซตนี้เซตนี้มีอยู่สิบหกดอกครับเซตนี้สิบหกดอก สิบหกดอกเฮ็ดมาลองเฮ็ดมาใส่ เฮ็ดมาใส่ใส่อ่าแต่แกเดือนเดือนใดวะเดือนมิถุนาถึง ประมาณนั้นแหละครับเดือนมิถุนา มิถุนากรกฎา ประมาณนั้นแหละประมาณเดือนมิถุนาแหละครับเอาเอาเอามาใส่เอาเอามาใส่ตั้งแต่ตอนนั้นตอนโควิดเสาผู้ลือจริง
แมน
เนาะ
ช่วงช่วงไอ้ช่วงโควิดเซานะครับ
ช่วงโควิดเสาแสดงว่า มันเป็นช่วงนั้นน่ะช่วงที่เขาใส่น่ะช่วง ช่วงไอ้พฤษภาพุ่นวะโมเมนต์หรือ
แมนโดนเตอร์ไว้ด้วยนี่
โดนโดนแล้วดิโดนแล้วดิพี่น้องหลายงานเลยดิเนี่ยหลายหลายเลยล่ะเราเปิดทุกมือพร้อมตัวเปิดตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเปิดเปิดทุกมือเปิดเทียบทุกมือเลย
แต่
นี่ครับ จะอยู่สภาพนี้ร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อนครับนี่ตัวนี้
กาวหน่อยพร้อมพร้อมอยู่
บ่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  น็อตมันหลมบ่เห็นถึงๆหรือมันลักหลมนะบ่เห็นดินี่ที่ได้เช็คดอกที่ได้เช็คน็อตลำโพงอีกได้อนะพี่น้องถ้าเป็นในลักษณะนี้บ่ไหวแล้ว ต้องเช็คน็อตมือใดว่างไงต้องต้องต้องเช็คน็อตลำโพงนั่น ต้องเช็คแล้วบ่เช็คใบแล้ว
ไอ้ พวกนี้ไอ้มัน
นั่นเป็น
ไม่มันอ่อนอยู่มันอ่อน
มันถึงไหมแผ่นแผ่นที่เนี่ยอ่อนอยู่
แล้ว ไม่มันอ่อนเอาวันนี้เวลาขันขันเข้าไปอ่ะเพราะตอนนี้ตัวนึงปั๊บเนี่ย
นี่หลุด
มันก็หลุดไปเลย เราวันนี้
แสดงแสดงว่าถือไม่ไม่ไม่แผ่นแผ่นฝาเนี่ย เอาไม้เนี่ยมันถือไม้เนี่ยอ่อนเนี่ย เนี่ยมันต้องเรียกไม้เตี๋ยวเด้ไม้เลียดฝาฝาวางดอกลำโพงเนี่ยครับเราเราเราลำโพงมันหนักน้ำมันละมันห่อยลงบ่
แม่น
น็อตน็อตมันขาดพร้อมด้วยนั่นเป็นเรื่องน่ะตุ๊ปูอยู่น่ะ
อืม
นั่นน่ะน็อตขาดพร้อมด้วยน่ะ ขาดตั้งหลายตัวน็อตอ่ะ
บอก
เนี่ย น็อตบ่ขาดเอ้ยลำโพงบ่ขาดแต่น็อตขาดนี่พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นกันจ้าๆเลยครับว่าชอช้างมิวสิก ก้านกล้วยเนี่ยใส่ลำโพงรุ่นไหน บ่ให้หานิ้วแม่เหล็กสองก้อนครับนี่นี่ละ <coughs> ใส่อันนี้เลย บ่ได้ใส่อหย่างดีน้ำมูดอก ใส่ของอันนี้ละของเจ้าของเฮ็ดมานี่แหละสั่งเฮ็ดมานี่แหละอยากได้แบบนี้เนาะอยากได้เสียงนี่ ได้สั่งประกอบมาแบบนี้ นี่ครับ มันเป็นเบิดแต่ว่าแต่ว่าที่มี เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> ตอนดึกๆแต่ว่าที่มีหน้าทิ่มนี่เป็นเป็นร้อยเจ็ดจุดสองนิ้วครับ ของเจ้าของใส่นี่โอ้เปิดบ่ได้ หนักเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ มันจะมีตู้หน้าทิ่มนี่ครับตู้หน้าทิ่ม เป็นร้อยเจ็ดจุดสองนิ้วมีแค่สี่ดอกนอกนั้นเป็นร้อยห้านิ้วหมดครับทั้งหลังก็ร้อยห้านิ้วหมดเลย ข้างหลังเป็นร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อนทั้งหมดเลยข้างหลัง นี่ตัวนี้รุ่นนี้ครับรุ่นนี้ ขายดีครับพี่น้อง รุ่นนะ ร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อนนี่ มี อันนี้เป็นโค้งโค้งสมโค้งสื่อเพิ่นมาสั่งสื่อเพิ่นมาแบบนี้ มันมีมันมีสีนี่ก็เลยขอแบ่งเพิ่น ขอแบ่งเพิ่นมาโค้งอ่ะมันก็เลยเอาสีนี้แต่อันที่อันที่เฮ็ด อันที่เฮ็ดมามาขายช่วงหลังนี่เป็นเป็นสีดำหมดแล้วครับพี่น้องเป็นสีดำแล้ว มาขายตัวนี้ตัวนี้ก็ก็สุดยอดได้ผมว่าตามที่ผมใส่นะพี่น้อง มีหลายรุ่นมีทุกรุ่นลำโพงนี่ของผมเนี่ย นี่ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ที่เป็นตัวเดียวกันนี่เป็นรุ่นเดียวกันนี่ ร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อน แม่เหล็กสองก้อน แต่เป็นโค้งดำตัวนี้เป็นโค้งดำ นี่ก็เฮ็ด มาตามออเดอร์ตามสั่งครับ เฮ็ดมา อยากได้เสียงใดก็เฮ็ดเอาหั่นล่ะพี่น้อง มักเสียงใดก็เฮ็ดเอา ตามที่ เคยใส่มักเสียงใดก็ก็ ก็เฮ็ดเอาล่ะครับเฮ็ดเอา ใส่อะไรเอาให้ใส่สไปเดอร์จังซี่เออวอยแบบนี้เด้อสั่งเอาล่ะครับ มันมักไผมักมันมักบ่คือกันดอกพี่น้อง ก้านกล้วย ยังว่ามันแปลกอยู่แปลกคือแปลกแท้สนุก แปลกอีหลีบัดทีเนี่ย เห็นบ่พี่น้องคักบ่ เปิดจนดอกลำโพงหลุด เอ่อพี่น้องชาวรถแห่ท่านใดที่ เปิดโดนๆเป็นท่าเม่งท่าเม่งหูก็เฝ้าเช็คน็อตดอกลำโพงดูๆครับอันนี้ว่าน็อตดีเติบแล้วเนาะสิ่งเนาะ
ดีเติบแข็งเติบอยู่
ดีน็อตดีน็อตแข็งมันก็ยังหลุดได้ครับพี่น้องเอาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็น
ลำโพงคัน
เป็น
คันไม่บ่ครบ คันเออโอมันบ่ครบกั
นั่น
จังซี่แหละครับบ่ฮู้ว่าที่ขาด ถ้ามันขาดมันอาจสิขาดก็ได้นึกว่ามันอาจสิบ่ขาด
ยังว่า แม่นอาจที่บ่ขาด
นึกว่ามันอาจจะเป็นเป็นแบบซี่ก็ได้
อ่ามันมีหลายมันมีหลายปัจจัยเนาะนี่แหละหลายอย่างหลายแนวอันนี้ก็อันนี้ก็บ่แม่นได้ขันน็อตเทื่อนึงหรือเนี่ย
ไม่มีหลายปัจจัย
ได้ย่ำน็อตเทื่อนึงได้ย่ำหยัง
งั้น
อันตัวเทิงก็ย่ำเลยนะย่ำมันต้องย่ำเรื่อยๆครับน็อต
จำแล้วจะ
ถ้าย่ำบ่บ่ได้ก็เปลี่ยนหูใหม่หยับหูใหม่ซะแล้ว บัดทีนี้มันอยู่ข้างล่างก็ต้องได้เอา power ลงทั้งหมด เลยลื้อสายลื้อหยัง power ลงทั้งหมดเลยครับพี่น้อง นี่
นั่งนั่งเช็คอยู่ นี่ จะเป็นคู่ล่างเด้อว่าหรอก
โอ้ย
ไหลสายมึงโอ้ยหนด
น็อต มาเฮ็ดเส้นคักห้อยรถนกตั้งแต่พอสอได้พูดนั่นน่ะจนเหลี่ยมเบิดจนว่านั่นเบิด ก็มีแต่งานไปงานเนาะพี่น้องไปแต่งานเปิดทุกมือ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 เนาะ
มื้อนี้คันแม่นบ่ได้แห่ใกล้บ้านนี่ก็บ่ได้มากนะมื้อนี้ก็ได้
อันนี้แห่ไกลบ้านได้แห่ได้
มื้อนี้
มันได้เช็คสิ่งเช็คของหลายๆอย่าง บัดนี้มันที่ได้ยิงยาวเลยได้บัดนี้ยิงยาวจนไปฮอด มีมีเวลาเฮ็ดบ่ว่าซั่นแม่งมีเวลาเช็คบ่ งานมีทุกมื้อ
เช็คมีเช็คอยู่แต่ว่าถ้ามันเกิดมันขาดบ่มีเวลาเปลี่ยน
แม่น
แล้วเช็คอีกมีเวลาเช็คอะ
ดอกเวลาดอกลำโพงก็มีหากแต่ว่าบุคคลเนี่ยเดี๋ยวบ่มีเวลาเปลี่ยนมันน่ะ แม่นบ่
มาฮอดบ้านกันมาฮอดบ้านกันกลับบ้านนอนเฮา
ฮอดบ้านก็เอ็กซ์แม็กด้วยเมียไก่อ่ะ เอาพี่น้อง ฝากไว้พี่น้องไว้เอ่อ ไอ้เว้แต่เพียงส่ำนี้เฮ็ดให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอั่นดอกลำโพง ดอกลำโพงมันเป็นหยังบ่ดังน้อจ้ะเจ้าของนี่ล่ะฮู้เองคือเพิ่นบ่ฮู้ดอกผู้เพิ่นฟังทุกไปฟังนำงานเพิ่นบ่ฮู้ดอกแต่แต่ผมเนี่ยรู้ผมนั่งอยู่ในรถอะผมรู้เลยว่าดอกลำโพงมันบ่ดังแท้ล่ะดังบ่ครบแท้ ทีนี้ก็แม่นอีหลีให้สร้างสิ่งไว้เอามิเตอร์เช็คเบิ่งแม่นอีหลี ตอนแรกก็ว่าอยู่แม่นบ่แม่นบ่เหรอติ นี่แม่นอีหลีอันนี้ขาดอีหลี มันมันบ่ได้ขาดดอกมันน็อตมันขาด นี่น็อตขาดครับพี่น้องเอา ดูด้วยที่ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วว่าใส่ลำโพงรุ่นใดตัวใดนี่ก็คือตัวนี้ผู้ใดอยากท่านใดอยากฟังอ่าอ่าลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้วร้อยห้านิ้วแม่เหล็กสองก้อนของช้างออดิโอก็คือฟังรถการกล้วยนี่เลยครับ ฟังคันนี้เลย
ถ้ามันอยากฟังแบบอยากฟังคักๆชัดๆพรุ่งนี้ครับ
อ่ะ
พรุ่งนี้ยุ่ย ไอ้ระเวครับ
นี่ละเวย
เฮสามโมงเช้าอยู่ระเวครับ
อ่ะ โอ้ยมันบ่ได้ยินเสียงดอกของเขาดังค่อย เพิ่นหลายคันครับห้าคันรถเฮียห้าคันครับก็เลย
เนาะ
เออโอกาส เช็คเลย ยันของเจ้าของบ่ยินแม่นดอกมันก็ดังค่อยอยู่แล้วด้วยไปพ่อหมู่ดังพ่อมอมนี่แล้วเนี่ย ยังมันยังดังค่อยอยู่ไหม มันยังดังค่อยอยู่บัดนี้อ่ะ อันแฮงดอกลำโพงมาอันน็อตหลุดน็อตขาดอีกโอ้ยเป็นไปไงหรอก มันดังอยู่ดอกนึงมันก็ยังมันก็ยังบ่ขาดเนาะ ดังอยู่ดอกเดียวนึงเดียวโดนแล้วยังบ่ขาดเนาะเงืดไหลวะ ปกติมันต้องขาดเลยเด้พอมันดังอยู่ดอกเดียวอ่ะ
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น หน้าเหมือนเตือนไว้นะ
โอ้ยบ่เป็นอันนี้เลือดสนะอัน ฟิวแล้วพาวเวอร์วัฒนาขาดนะ
มันแตนอะ
เอามันแตกกันดิมันห้อยอยู่อ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าเส้นไหนเส้นที่ว่ามันติดติดอยู่กับไอ้เป็นโคตรอ่ะ แน่นเปี้ยเด้แล้วอีกเส้นนึงน่ะ
อืม ห้อยอยู่
ห้อยห้อยห้อย
นั่นแหล้วนั่นแหล้วจะไม่ได้ไปทีกันตอนใดแล้วไปถือตอนใดแล้ว มันหลุดไหม โอ้ยอันนี้ลักษณะ
ปัญหา
เสาคิดพอแต่ว่าฟิวพาวเวอร์เป็นยังค่อยขาดดูเท่เป็นยังค่อยขาดดูเท่ รู้แล้วป่ะเนี่ยรู้แล้วพี่น้องรู้แล้ว เอาโอเครู้เรื่อง ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
เออ